เชื่อเขาอ่ากระบาดนั้นทำจากเกระบาดท,ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าบนภูเขานั้นมีสัตว์มิญญาณอยู่ไม่กี่ตัวแต่ว่าแต่ละตัวนั้นส่งพลังเป็นอย่างยิ่งและทุกครั้งที่แสงอุกกบาตปรากฏขึ้นจะมีประตูใหญ่ให้ต่อสู้กับพวกมันโดยพื้นฐานแล้วพวกมันนั้นมีขุมพลังกึ่งเทพดีมากข้าจะดูแลเจ้าด้ะลูกของเจ้าเองขอบคุณเท้าของข้าไอแฮมเจ้าไปได้แล้ว อะไรอาค่าข่าวหน้าเจ้าต้องระวังด้วยหลังจากเธอขอดูดมาแล้วเธอก็ดูแลเป็นอย่างดีสมควรแล้วที่เป็นเจ้าหญิงด้วยวิธีนี้ต้องได้ผลอย่างแน่นอนแค่ข้านั้นอ่อยไปเรื่อยความแก่งแก่งของพวกเขานั้นคงจะสามารถแก้แค้นได้สาเร็จอย่างแน่นอนเฮ hey, นายท่านข้าไม่คาดหวังว่าเธอจะเหมือนกับภรรยาอดีตนายท่านของข้าโจโฉเธอเป็นภรรยาที่ดีมาก ว่าไปแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ก้นใหญ่หุ่นดีอย่างที่ว่ากันเธอนั้นมีหน้าอกที่ใหญ่ก้นกลมๆนายท่านจะรับเงินของเธอก็ได้หรือจะรับเธอก็ได้เจ้านั้นพูดเรื่องอะไรกันครั้งนี้ข้ามาผู้ช่วยเจ้าเออข้านั้นจะพูดถึงเรื่องอื่นในภายหลังหลังจากที่ข้านั้นช่วยเจ้าเอ,อ๋ไว้ได้ข้านั้นจะคิดอีกรอบนะเฮ้ฮ <c oughs> เรื่องนี้เป็นไปได้อย่างไรกัน เหมือนจะมีคนไม่กลัวตายมาอีกแล้วงั้นเหรอหาฮ่าฆ่าพวกมันค่ะหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างสลามเสือเสือโคงหาห้างานใหญ่กำลังจะมาถึงแล้วกี่กี้ทั้งหลายตามข้ามานี่มันกลุ่มทหารรับจ้างฉลามเสือกลุ่มทหารรับจ้างฉลามเสือพวกนั้นคือใครกันเนี่ยแล้วจุดอ่อนของพวกมันคืออะไร เติมทีพวกเขานั้นคือชนชั้นสูงของกองทัพที่1ภายใต้อาณาจากัรจงหลิงของจอมทัพหวังสร้างหลินแต่พวกเขาก็ทรอละยศแล้วมาอยู่ที่นี่เพื่อครอบครองดินแดนในฐานะราชาพวกเขานั้นมีทหาร50,000่นคนและแม่ทัพหลัก3คนอยู่ในระดับศักศดิ์สิทธิ์แปดดาวและไม่มีใครกล้าไปยั่วยุพวกเขาในทะเลทรายแห่งนี้50,000่นกว่าคนงั้นหรอแต่ข้าคิดว่าคนที่มาที่นี่มากสุดเพียงห้าพันคน ก <sabia S 2> องทหารรับจ้างสลามเสือนั้นเป็นกองทัพที่แข็งแก่งและชอบใช้กลยุทธ์การล้อมเพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูหลบหนีข้าว่าที่เหลือนั้นน่าจะมาจากที่อื่นด้วยใต้เท้าข้ารูา้ว่าพวกท่านเก่งแต่พวกมันนั้นแข็งแก่งและมีคนจํานวนมากเกินไปพวกเรานั้นไม่ถอยก่อนงั้นหรอด้วยอาวุธพิเศษ,ษที่สามารถบินได้ของท่านนั้นจะสามารถกําจัดพวกมันได้ในอีกไม่นานมันไม่จําเป็นที่จะทําแบบนั้นหรอกข้าคิดถูกแล้ว ข่าวนี้เขาที่บอกมาเกินไปมีเพียงเทียวอุยจูล่ลงและคนอื่นๆเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ถูกนํามาด้วยถ้าคนกลุ่มนี้ถูกปราบลงุงมันจะเพิ่โมโอกาสในการได้รับแสงศักดิ์สิทธิ์ของอุกาบาตและอาจจะทําให้บางคนตกใจและมีคนตาบอดเหมือนหวังถงหน่อยท่อนนต้องการนีนนนนน่ข้าไปเล่นกับพวกมันก่อนไหมอย่าพึ่งนั่งมานานๆการขยับมือขยับเท้านั้นเป็นเรื่องที่ดีมากอะไรกัน ใต้เท้าท่านนั้นต้องการที game, 50, people, right. yeah. sure ่จะโจมตีกองทหารรับจ้างฉลามเสือที่มีทหารห้าหมื่นคนงั้นหรอก็จบแล้วนะครับด้วยชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บาย They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.